กราบสวัสดีครับพ่อพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่านสำหรับวันนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกเช่นเคยนะครับในช่วงเวลาสายๆของวันจันทร์ที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งผมก็ยังมีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่า พ่อพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับทางช่องของเฮาก็ได้มีข้อมูลข่าวสารความคืบหน้าของการจ่ายเงินให้กับพี่น้องชาวนาจากทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสเพื่อมาประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องได้รับทราบนะครับสำหรับการนัดหมายวันโอนเงินให้กับพี่น้องชาวนาในโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า ซึ่งในวันอังคารที่ เก้า พฤศจิกายนนี้นะครับทางธนาคารธกสก็จะเริ่มทยอยโอนเงินส่วนต่างสำหรับข้าวห้าชนิดนะครับประจำงวดที่หนึ่งและสำหรับเงินชดเชยส่วนต่างงวดที่สองและงวดที่สามนะครับทางธนาคารธกสจะมีการโอนพร้อมกันหรือไม่เดี๋ยวมื้อนี้เรามาติดตามข่าวสารนี้ไปพร้อมกันครับ และก่อนที่ไปรับฟังรายละเอียดนะครับก่อนอื่นทั้งช่องของเฮาก็ต้องขอกำลังแรงใจจากพ่อแม่พี่น้องนะครับโดยการกดไลค์กดติดตามและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเอาไว้เพื่อทางช่องของเฮานะครับได้มีข่าวสารใหม่ๆเพื่อพี่น้องก็จะได้บ่พลาดข่าวสารและสิทธิการช่วยเหลือจากทางรัฐบาลนะครับ เว้าหลายใหญ่ห้างครับพี่น้องเดี๋ยววันนี้เฮามารับชมรับฟังข่าวสารดีๆกันได้เลยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารดีๆนะครับจากทางเว็บไซต์กรุงเทพธุรกิจนะครับโดยล่าสุดนายสมเกียรติกิมาวหา รองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส ท่านก็ได้เปิดเผยถึงความคืบหน้าตามที่คณะกรรมการธกส ในที่ประชุมเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมานะครับสำหรับการเห็นชอบจากทางคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายนซึ่งเสนอโดยทางกระทรวงพาณิชย์ที่มีมติเห็นชอบให้ทางธนาคารธกส ดำเนินการจ่ายเงินชดเชยส่วนต่างโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า ด้วยวงเงินรวมกว่า หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย ล้านบาทเพื่อช่วยเหลือพี่น้องชาวนาป้องกันด้านความเสี่ยงบ่ให้ประสบปัญหาขาดทุนและลดภาระค่าใช้จ่ายในการแก้ไขปัญหาราคาข้าวตกต่ำนะครับ โดยจะมีพี่น้องชาวนานะครับได้รับประโยชน์กว่า สี่แสนเก้าหมื่นสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ครัวเรือนสำหรับหลักเกณฑ์ในการจ่ายเงินชดเชยส่วนต่างประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะครับก็จะต้องเป็นชาวนานะครับที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรและแจ้งวันคาดว่าที่จะเก็บเกี่ยวเพื่อใจเป็นข้อมูลในช่วงเวลาที่เกษตรกรได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินชดเชยส่วนต่างนะครับ โดยกรมส่งเสริมการเกษตรจะเป็นผู้จัดส่งข้อมูลการขึ้นทะเบียนของเกษตรกรทำการจำแนกข้อมูลในช่วงเวลาที่เก็บเกี่ยวและคำนวณปริมาณของผลผลิตเพื่อส่งให้ทางธนาคารธกส นำไปใช้เป็นข้อมูลในการจ่ายเงินจากนั้นนะครับทางธนาคารธกส ก็จะเริ่มทยอยโอนเงินเข้าบัญชีให้กับเกษตรกรโดยตรงภายในสามวันทำการนับจากวันที่มีการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงในแต่ละรอบจากทางคณะอนุกรรมการซึ่งพี่น้องเกษตรกรนะครับสามารถตรวจสอบผลการโอนเงินเข้าบัญชีนะครับได้ที่แอปพลิเคชันธกส เอ Mobile หรือสามารถตรวจสอบได้ที่ ไลน์ แอท บี เอ ซี Family ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับยังได้เตรียมมาตรการคู่ขนานเพื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปีในช่วงที่ข้าวออกมาสู่ตลาดมากจนเกินไปเพื่อเป็นการพยุงราคาข้าวบ่ให้ตกต่ำนะครับสำหรับข้าวเปลือกความชื้นบ่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทางรัฐบาลนะครับก็จะจ่ายเงินช่วยเหลือค่าเก็บฝากให้ตันละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทพร้อมกันนี้นะครับในวันอังคารที่เก้าพฤศจิกายนนี้นะครับก็จะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.ประจำสัปดาห์ เดี๋ยวเราก็มารอลุ้นกันอีกครั้งนะครับว่าทางกระทรวงพาณิชย์จะนำเสนอการอนุมัติสำหรับเงินช่วยเหลือค่าเก็บเกี่ยวรายได้ หนึ่งพัน บาทเข้าในที่ประชุมเพื่อขอการอนุมัติให้กับพี่น้องชาวนาของเฮาได้หรือไม่นะครับเดี๋ยวจังใดจังใดก็มารอลุ้นกันอีกครั้งนะครับ และสำหรับพี่น้องชาวนาท่านใดนะครับที่ได้รับเงินชดเชยส่วนต่างแล้วนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเข้ามาบอกกล่าวในช่องของเฮาด้วยนะครับหากพ่อพี่น้องนะครับมีข้อสงสัยหรือว่ามีความคิดเห็นว่าจังใดนะครับก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นเข้ามาไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างกันได้เลยนะครับ ครับและนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดในสำหรับมื้อนี้นะครับมาผมมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับพ่อพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ